สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ไพรินทร์ ชูโชติถาวรนะครับ ท่านวิทยากรนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานของตลาดหลักทรัพย์ในวันนี้นะครับ ผมว่าชื่อค่อนข้างเก๋ไก๋นะฮะ สาม ซี นะครับ ก็คือเรื่อง Claim Consequence แล้วก็ Credibility ในเรื่องของ Climate Action นะครับ จะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ เรื่องของ Climate Risk นะครับ เป็นเรื่องที่ พวกเราทุกคนให้ความสำคัญนะครับ หลายๆครั้งเนี่ย ถูกมองว่า ถ้าบริษัทไม่ทำในเรื่องนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดในการที่เขาจะส่งออกนำเข้านะครับ หรือรวมถึงการที่เขาจะได้รับเงินทุนครับ แม้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ อาจจะมี push back เล็กน้อยนะครับ จากเรื่องของรัฐศาสตร์นะครับ ที่เราก็คงต้องติดตามอยู่ แต่ ในหลายๆเรื่องที่ เรากำลังมุ่งสู่เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นสิ่งที่บริษัทสามารถ เตรียมการเพื่อรองรับความท้าทาย การเปลี่ยนแปลงของกฎเกณฑ์ต่างๆ รวมถึงโอกาสที่จะมาจากเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่อง Climate Risk นะครับ ทั้งนี้ใจที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่อง Climate Risk เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่อง Climate เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของการมี governance ที่ดีนะครับ ในการจัดการด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้า สิ่งที่ บริษัทเคลม แล้วมันไม่ได้ถูกทำนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิด consequence ในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับของการกระทำนั้นๆนะครับ เราอาจจะเกิด ปัญหาเรื่องของ credibility crisis นอกเหนือไปจากเรื่อง climate crisis ที่เราพูดถึงก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาเรื่อง greenwashing ในเรื่องนี้เนี่ย ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็เรา ก็พยายามจะทำหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ ในเรื่องของเคลมในการทำ Net Zero นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของการที่ เราต้องทำให้เกิดข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ หลายๆอย่างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาไม่อ่านข้อมูลที่เป็นรูปเล่มสวยๆแล้วนะครับ ทุกคนอ่านข้อมูลที่เป็น machine readable นะครับ สามารถเอาไปใช้ในการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ ในการ compare ว่า progress ของการ ทำในเรื่องของ Net Zero เนี่ยไปถึงไหน สามารถในการใช้ในการ compare นะครับ กับบริษัทคู่เทียบนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตัวบริษัทเราเองเนี่ย ทำในเรื่องนี้ดีมากน้อยเพียงใด แล้วก็ทำให้นักลงทุนสามารถเอาเครื่องมือพวกนี้เนี่ยไปใช้ในการวิเคราะห์ว่า ข้อมูลที่กรอกเข้ามาเนี่ย มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นข้อมูลที่ greenwash หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำข้อมูลที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ให้สะดวกกับตัวบริษัทด้วย ทางตลาดหลักทรัพย์เองก็ได้พัฒนาตัว อี เอส จี Data Platform นะครับ เรามองมาว่ามันคือการที่บริษัทจะลงทุน ลงแรงนะครับ นอกเหนือจากการทำโปรเจกต์เรื่อง Green แล้ว เขาก็ input ข้อมูลแค่ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็จากแพลตฟอร์มนั้นมันก็สามารถมี multiple output นะครับ one input multiple output ไปใช้ในเรื่องของการทำ report ตามสำนักงานกลต.กำหนด ไปใช้ในการทำ rating นะครับ เพื่อใช้ในการประเมิน rating ด้าน อี เอส จี ที่ผู้ลงทุนใช้ ไปใช้ในการที่บริษัทเองจะมีข้อมูลในการ พัฒนานะครับ หลายๆเรื่องที่บริษัททำ เพราะว่าเขาสามารถเทียบกับคู่เทียบได้ หรือเทียบกับตัวเองในอดีตได้นะครับ อันนี้ก็คือเราทำแล้ว ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ปัจจุบันจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัวชี้วัดนะครับ อันนี้ก็หลายท่านก็ชอบนะ ตัวเลขเยอะยิ่งดี หลายท่านบอกว่าเยอะเกินไปก็เป็นภาระ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคงต้อง เอ่อ fine tune กันนะครับ เรื่อง Data ที่เป็น Data ที่น่าเชื่อถือก็สำคัญนะครับ เราก็ส่งเสริมให้ เอ่อ องค์กรหรือบุคลากรที่สามารถมาช่วย verify data เข้ามาใช้ฐานข้อมูลพวกนี้ได้สะดวกขึ้นนะครับ อย่างในทางบัญชีเองก็มี Auditor นะครับ ในทางข้อมูลคาร์บอนเองก็จะมีคนที่มา verify ว่า Carbon Footprint นั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ หลายๆเรื่องที่เราทำ เช่น เรื่องของการมีเครื่องคิดเลข Set Carbon นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีนี้ ก็เป็นเรื่องของการทำให้เกิดความอำนวยความสะดวกในการคำนวณ ในขณะเดียวกันเนี่ย คนที่เป็นคน verifier เขาได้มีส่วนร่วมในการออกแบบ เครื่องคิดเลขตัวนี้ มีความคุ้นเคยกับระบบ นะครับ สามารถเชื่อถือระบบ มีการเชื่อมโยงเครื่องคิดเลขนี้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น อบก.องค์การก๊าซเรือนกระจก เพื่อ make sure ว่าสูตรที่ใช้คำนวณเนี่ยมันอัปเดตตลอดเวลาเป็น real time นะครับ อันนี้คือแผนงานชิ้นแรกที่ เราอยากให้เกิดข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของ Greenwash นะครับ แผนงานที่สองที่ตลาดทำคือเราอยากให้ ข้อมูลที่เราพัฒนาร่วมกับทางบริษัทเนี่ยถูกนำไปใช้เพื่อให้เกิด incentive incentive ให้บริษัททำเรื่องนี้ดีต่อเนื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง initiative ที่เราทำกับ Exim Bank ในปีที่แล้วนะครับ Exim Bank เนี่ยเขามีโครงการที่ทำ Green Loan โดยที่บริษัทที่มาขอกู้จาก ทาง Exim Bank เนี่ยนะครับ เขาจะมาคำนวณ Carbon Footprint ด้วยระบบของตลาด และถ้าเกิดสามารถ tracking Carbon Footprint ลดลงได้ก็จะได้สินเชื่อที่ลดลง ปีนี้นะครับเราก็จะทำโครงการในลักษณะเดียวกันนะครับกับแบงก์อื่นๆ ซึ่งก็อยากช่วยรอติดตามนะฮะและเป็นกำลังใจให้ก็คงทยอยประกาศความร่วมมือออกมา อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง ส่วนที่สองนะครับ อันนี้เพิ่งประกาศความร่วมมือไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับทางปตท.นะครับ ปตท.เองเนี่ย มี Liquidity Management Program นะครับ ที่ปตท.ไปกู้เงินกับแบงก์พาณิชย์แห่งหนึ่งนะครับ ยู โอ บี นะครับประกาศไปแล้วพูดชื่อแบงก์ได้นะฮะ ยู โอ บี โดยที่ ยู โอ บี เนี่ยก็จะวัดตัว อี เอส จี Rating ของปตท.ว่าสามารถ maintain Triple A ได้หรือไม่ ในปีที่เขา maintain ได้ก็จะได้ตัวดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้น incentive ในลักษณะนี้เนี่ยมันก็ผมเรียกว่ามันเป็น กำลังใจให้กับคนทำงานล่ะนะฮะคนที่เขาทำงานตั้งใจจริงนะครับทำในเรื่องของ climate risk หรือในเรื่อง อี เอส จี ด้านอื่นๆเนี่ย มันจะได้เห็น benefit จริงๆกับตัวบริษัทเพื่อจะได้มีแรงในการทำต่อ หรือ incentive ที่ผมว่าพวกเราทุกคนน่าจะคุ้นชินก็คือเรื่องของมาตรการภาษีเรื่องไทย อี เอส จี ไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็แน่นอนนะครับ ผมเล่าย้อนไปประวัติศาสตร์นิดนึงนะฮะ ตอนที่เราเรานี่หมายถึงตลาดทุนทั้งหมดนะฮะกระทรวงการคลังสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์นะฮะแล้วก็สมาคม เอ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ตอนที่ได้มีการดีไซน์ไทย อี เอส จี ในสองปีที่แล้วเราดีไซน์ช่วงเดือนตุลาคม ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเนี่ยฮะตอนนั้นทางคลังก็ถามทางเราว่าเออมันเวลากระชั้นน่ะจะเอาเป็นของปีหน้าไหมนะฮะทางตลาดทุนก็บอกว่า ขอปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาแค่สองเดือนนะครับสองเดือนในการ ทำทุกอย่างตั้งแต่เอาเรื่องเข้าครม.อนุมัตินะครับแก้ประกาศต่างๆของสรรพากรแล้วก็ทาง สำนักงานกลต. เวิร์กกับทาง เอ เอ็ม ซี ในการออกกองทุนทั้งหลายโดยกองทุนเนี่ยจะต้องลงใน หุ้น ไทยที่ได้รับ อี เอส จี Rating โชคดีฮะเราทำ อี เอส จี Rating มาก่อนหน้านั้นประมาณสิบปีนะครับผมต้องเรียนว่าถ้าไม่มี groundwork นะครับที่เราทำและพัฒนาแล้วก็มีทางกองทุนเนี่ยได้ มีการใช้นะครับก็คือคุ้นเคยกับเรื่อง rating พวกนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เร็วได้นะครับ incentive พวกนี้นะครับไม่ได้เป็นประโยชน์ ตลาดทุนหรือกองทุนหรือผู้ถือหน่วยลงทุนเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เราพบนะฮะก็คือหลังจากที่มีไทย อี เอส จี ในล็อตแรกที่ออกมาเนี่ย เราพบว่าบริษัทจดทะเบียนนะครับ walk in เพื่อเข้าขอรับการประเมิน อี เอส จี Rating มากขึ้นนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม เราพบว่าบริษัท Volunteer ที่จะเปิดข้อมูลคาร์บอนที่ Verify แล้วมากขึ้นนะครับ จากเดิมไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดตอนนี้เราเห็นตัวเลขประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น Incentive พวกนี้อย่างที่บอกว่าเป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้เรื่องของ climate change เนี่ยมันถูก ดึงขึ้นมาเป็นเอ่อ priority นะครับไม่ใช่เรื่องของ ซี เอส อาร์ แต่เป็นเรื่องของ sustain คือเกี่ยวข้องกับธุรกิจ มากขึ้นนะครับ แผนงานที่สามเมื่อกี้ผมพูดเรื่อง Data แล้วแต่ผมเรื่อง Incentive แล้วอันที่สามก็แน่นอนครับ ต้องเป็นการที่เราต้อง work เรื่องของบุคลากร ที่ทำในเรื่องนี้ครับผมต้องเรียนว่า ที่ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเราทำเรื่อง SET อี เอส จี Academy มาก็คือเราพบว่า คนใน field นี้เนี่ยมีจำนวนน้อยมากๆเมื่อกี้เพิ่งเรียนอาจารย์ไพลินเหมือนกันว่าคนที่ทำในเรื่องของ verification ด้านคาร์บอนเนี่ย ไม่ถึงผมว่าหลักหลักร้อยอะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันนะฮะอย่าง Auditor เนี่ยทางทาง ทางกลตเนี่ยมีสักหลักหมื่นใช่ไหมฮะที่เราบ่นก็ว่าไม่พอ Auditor ด้านบัญชีนะฮะ ถ้าทุกบริษัทเนี่ยจำเป็นต้องมี Carbon Auditor เนี่ย เราจำเป็นต้อง unlock นะครับ bottleneck ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราสามารถใช้เรื่องของหลักสูตร education การจัดสอบที่ทางตลาดหลักทรัพย์เราทำ ปลดล็อกตรงนี้ได้ หรือการทำให้ บุคลากรในประเทศเนี่ยได้รับรู้องค์ความรู้ด้าน อี เอส จี ในต่างประเทศนะครับ หลายปีที่ผ่านมาเราก็ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุน ซี เอ็ม ดี เอฟ นะครับ ที่ ให้ทุนนะครับ บุคลากรในบริษัทจดทะเบียน ในมหาวิทยาลัยกลุ่มข้าราชการนะครับ อาจารย์มหาลัยทั้งหลายเข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับ อี เอส จี นะครับแล้วคนเหล่านี้ก็กลับมาเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า SET อี เอส จี Expert นะครับตอนนี้มีประมาณสักสามร้อยกว่าๆคน เขามาทำอะไรเขาก็มาช่วยพัฒนาหลักสูตรนะครับหลายวิทยากรที่ที่มาช่วยเราในวันนี้ก็เป็นกลุ่ม SET อี เอส จี Expert นะครับผมถือว่าท่านเป็นรุ่นแรกๆที่มาช่วยบุกเบิก สร้างความเข้มแข็งของบุคลากรตลาดทุนในเรื่องนี้นะครับ จากการดำเนินการในสามเรื่องนะครับ แน่นอนว่าเราก็คงต้องได้รับความร่วมมือจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างกลุ่มภาคธุรกิจกลุ่มบริษัทจดทะเบียนนะครับ การให้ความสำคัญกับเรื่อง Net Zero เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย มันจะดีกว่าถ้าเราสามารถไม่ใช่แค่ commit เป้าแต่เรา commit เรื่องของแผนงานด้วยเพื่อให้มันเกิดความน่าเชื่อถือว่าเราจะไปสู่เป้านั้นจริงๆนะครับคือสร้าง credibility ในการที่เราจะไปในเรื่องของ climate risk นะครับ ต้องขอความร่วมมือจากกลุ่มผู้ลงทุนและสถาบันการเงินนะครับ แน่นอนว่า greenwashing เนี่ยเป็นเรื่องประเด็นที่ที่น่าเป็นห่วงแต่เราก็พยายามทุกวิถีทางนะครับที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราสามารถช่วยกันสอดส่องช่วยกันเช็คได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ incentive ที่สถาบันการเงินนะครับหรือที่นักลงทุนจะให้ บริษัทที่ทำดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะสำคัญนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน่วยงานกำกับนะครับในเรื่องของการที่ร่วมกันตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าประเทศเราจะเดินต่อไปโดยเฉพาะ ในภาวะที่ ในระดับสากลของโลกเนี่ยมันยังมีเดาอยู่ว่า เราจะไปในเรื่องนั้น ด้วย speed ที่มัน ทำให้โลก ร้อนน้อยลงได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราคงต้องใช้ความร่วมมือระหว่างกันนะครับก็คงไม่ใช้เวลาไปมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีวิทยากรนะครับหลายท่านที่ผมอยากให้ ทุกท่านได้ฟังมุมมองที่สำคัญนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน ตึกของตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ